เราอ่ะจะพาไปกินร้านอาหารที่ได้รับรางวัลบิบกูมอง ทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งนัวจิ้มมันให้ดูแบบฉ่ำมากไส้มันหอมมาก แบบผัดมาหอมมากแล้วก็แป้งก็กรอบไม่อมน้ำมัน มันคือความแบบกลมความนวลของอาหารที่แบบว่าทั้งเผ็ดทั้งหอมเครื่องเทศทั้งเค็มทั้งหวานคือแบบมันรสชาติมันนวลมากจริง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Furnation ตอนช่วงนี้นะคะ ร้านอาหารที่หมาเข้าได้ของเราอ่ะซีรีส์หมาเข้าได้ก็คือมีความครึกครื้นมากโดยเฉพาะช่วงสิ้นปีที่ผ่านมามิชลินอ่ะประกาศร้านใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเย้ ซึ่งหนึ่งในร้านโนเขาเรียกว่าหนึ่งในจังหวัดที่มีร้านอาหารแนะนำหรือว่าที่เรียกว่ามิชลินบิบกูมองอ่ะอยู่ที่โคราชแล้วตอนนี้เราก็อยู่โคราชค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะวิดีโอนี้นะคะเราอ่ะจะพาไปกินร้านอาหารที่ได้รับรางวัลบิบกูมองเริ่มต้นกันที่ร้านแรกเลยอยู่ข้างหลังเรานี่เองชื่อว่าร้านลาบสมพิศค่ะ กินเหล้าตั้งแต่เช้าเลยเนาะอะแต่ว่าไปกันข้อแนะนำสำหรับร้านนี้เนาะก็คือหนึ่งโทรมาจองก่อนบอกด้วยว่ามีน้องหมามานะคะเพราะว่าทางร้านนะเขาจะได้จัดให้เป็นโต๊ะที่แบบเป็นโต๊ะริมข้างนอกให้โดยที่จะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่นแล้วก็สองน้องหมาต้องอยู่ในรถเข็นตลอดเวลานะคะเดี๋ยววันนี้เราสั่งอะไรกินบ้างแล้วก็แบบจานไหนที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็คือเดี๋ยวไปดูกันสั่งเต็มแล้วแหละไปไปที่โต๊ะกันค่ะไปกัน ว้าว เข้ามาในร้านแล้วค่ะทุกคนก็คือได้นั่งโต๊ะริมเนาะแล้วก็จากนี้ไปเราจะไม่เปิดน้องหมาแล้วนะก็คือให้นั่งเฉยๆอยู่ในรถเข็นเนี่ยแหละแล้วพอเข้ามาในร้านอีกอย่างนึงที่เราสังเกตก็คือเมื่อกี้เราพูดชื่อปีผิดเนาะมิชลินคือเขาให้สำหรับแบบต้นปีเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมิชลินไกด์ของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะฉลองปีใหม่อ่ะมาดูอาหารกัน เออเราอะสั่งมาค่อนข้างเยอะเนาะวันนี้เริ่มที่อย่างแรกเลยดีกว่าอันนี้เป็นคอหมูย่างค่ะย่างมาสวยงามเลยมีแบบรอยไหม้เกรียมเรียบร้อยเออแล้วก็ไม่มันมากด้วยนะส่วนพอส่วนใครที่อยากจะกินอะไรที่มันหน่อยก็คือจานถัดไปเลยค่ะเป็นเนื้อเสือร้องไห้นี่ดูมันสิคือมันเนื้อมีความแบบเหลืองอร่ามมากอ่ะแล้วก็อันนี้สั่งเป็นตำไทยไม่สันทัดปลาร้าจริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครได้ชิมก็คือมาแนะนำแล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยว่าแบบเออปลาร้าที่นี่อร่อยไหมอะไรอย่าง อันนี้ต่อไปเป็นต้มแซ่บเนื้อ เอ๊ะหมู อันนี้สั่งหมูใช่ไหมอ่ะต้มแซ่บเนื้อ
เนื้อ
เป็นต้มแซ่บเนื้อเปื่อย
เนื้อตุ๋น
ใช่ เราสั่งแบบไม่ใส่เครื่องในจริงๆแล้วว่าทางร้านเขาอาจจะใส่เครื่องในมาด้วย
เนื้อเปื่อย
ก็อาจจะได้เป็นแบบเขาสามารถสั่งเป็นหม้อไฟอันใหญ่ด้วยก็ได้นะ ถ้าเกิดมาหลายคนกว่านี้ก็สั่งเป็นหม้อไฟได้ ถัดไปอันนี้คือร้านที่อาจารย์ที่ร้านเขาบอกว่าได้รับรางวัลเลย เพราะจานนี้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นต้องสั่ง มันคือยำเนื้อขาลาย ซึ่งเรารู้สึกว่าเขาว่าเรียกว่ายำเนื้อขาลาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยมันก็คือน้ำตกเนื้อนั่นแหละทุกคน ยำเนื้อน้ำตกเนื้อก็คือสิ่งเดียวกันสำหรับที่นี่ อ่ะ เมนูถัดไปมีซุปหน่อไม้ด้วย แล้วก็ อันนี้ค่ะ อีกอันนึงคือลาบเนื้อ ลาบเนื้อที่นี่เนาะใส่เป็นเนื้อสับ แล้วก็ผ้าคีริ้ว แล้วก็ตับเนาะ หน้าตาน่ากินมากเลยทุกคน เออ เมื่อกี้ลืมบอกราคาป่ะ เดี๋ยวขออ่านราคาไปให้ด้วยเลยก็ได้เนาะ ลาบเนื้อทุกคน เก้าสิบบาท เอ่อ ซุปหน่อไม้ สี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ต้มเนี่ย เก้าสิบบาทเหมือนกัน เออ ส้มตำ สี่สิบ คอหมูย่าง น่าจะ เก้าสิบไหม เอ้าราคาเลือนไปไหนแล้ว คอหมูย่าง อ่า เก้าสิบ คือจริงๆแล้วส่วนใหญ่อะจานละ เก้าสิบ ยกเว้นอันที่เป็นผักอะเหมือนแบบส้มตำซุปหน่อไม้เนี่ยก็จะ สี่สิบ อาหารเร็วมาก เมื่อกี้ก็คือเราสั่งไว้แล้วเราแอบไปเปิดคลิปข้างหน้าใช่ไหม กลับมาคืออาหารเต็มโต๊ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่มี insert แยกนะคะ เออ fun fact ค่ะทุกคน คนที่นี่อ่ะเรียกร้านประมาณเนี้ยว่าร้านลาบ คนกรุงเทพจะเรียกร้านนี้ว่าร้านส้มตำถูกไหม แต่ว่าเออที่เนี่ยเรียกว่าร้านลาบ ซึ่งเข้าใจได้เลยเพราะว่าจานแนะนำของเขาก็คือแบบเป็นจานลาบจานน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะเรียบร้อย จะไปชิมแล้วนะคะ ไปกินกันได้แล้ว ไปกินข้าวกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนแรกเราคิดว่าเออเดี๋ยวกินไปเลยแล้วก็แบบถ่ายปิดคลิปสำหรับร้านนี้เลยเพราะว่าวิดีโอเนี่ยคลิปเนี่ยมันจะมีหลายร้านใช่ไหมแต่พอเรากินเข้าไปครั้งแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องรีวิวให้ดูนิดนึงเพราะรู้สึกว่ามันมีข้อแตกต่างอย่างชัดเจนมากกับร้านส้มตำในกรุงเทพข้อที่หนึ่งนะคือร้านเนี้ยมันไม่หวานเพราะฉะนั้นใครอยากชอบกินกับข้าวที่ไม่ได้ติดหวานน่ะเราชอบความแซ่บก็คือทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งนัวโดยที่ไม่ติดหวานน่ะคือเราว่าร้านนี้เหมาะสมมากให้ดู เนี่ยอย่างคอหมูย่างนะทุกคนโอ๊ยทุกคนดูเฉยๆทุกคนก็จะไม่รู้ใช่ปะแต่ก็คือ ถ้าในกรุงเทพแบบมันแบบเวลาย่างมันเหมือนจะไหม้น้ำตาลนึกออกไหมเพราะว่าเขาจะชอบใส่น้ำตาลลงไปตอนที่เขาหมักหมูอ่ะแต่อันเนี้ยคือไม่ติดหวานเลยเราจิ้มกับแจ่วแจ่วก็คือมีความแบบเค็มนัวเผ็ด อืมใครที่ชอบรสชาติเนี้ยคือเหมาะมากเนื้อเสือร้องไห้ก็เหมือนกันเมื่อกี้มันเนื้อเสือร้องไห้ก็คืออร่อยมากจิ้มมันให้ดูแบบฉ่ำมาก ฉ่ำมากเลยทุกคน แล้วก็ สำหรับเมนูที่ได้รับรางวัลมิชลินนะคะ
ชิมสิ
คือทุกคนอ่ะบางคนอาจจะกลัวว่าแบบเนื้อน่องลายอ่ะมันจะแข็งหรือเปล่าหรือว่ามันจะเหนียวติดเอ็นหรือเปล่าใช่ไหมทรายอ่ะเป็นคนที่ไม่กินเอ็นเนื้อเลยให้ดูมันจะมีเอ็นนิดหน่อยเท่านั้น เนื้อไม่เหนียวเลยนะ ราคาดีด้วย มันจะมีความกรุบเอ็นนิดหน่อย แต่ว่าไม่เหนียวเลย อร่อย หม้อไฟเราแนะนำว่าให้เพิ่มสิบบาท ไอ้ไม่ใช่หม้อไฟสิ ต้มเนี่ยเราแนะนำว่าให้เพิ่มสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยบาท เราก็สั่งเป็นหม้อไฟเลย มันจะได้ร้อนตลอดเวลา อันนี้อาจจะเย็นไปแล้วนิดนึง แต่ เหมือนกันรสชาติคือเข้มข้น เค็ม เผ็ด ไม่ติดหวาน เปรี้ยวหน่อยๆ เลิศ นี่นี่ให้ดูเนื้อข้างใน นี่ ใครชอบสายแบบเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย สั่งได้เลย มีเอ็น มีอะไรแบบเนี้ยครบ แล้วก็มีเนื้อแบบเป็นส่วนที่เป็นเนื้อด้วย อร่อย ไปกินต่อแล้วนะ แม้กระทั่งตำไทยก็ไม่หวานแล้วทุกคน นี่ตักมาแล้ว เป็นเมนูที่หวานที่สุดของร้านละ อันนี้มีหวานนิดนึง สั่งได้ ถ้าไม่ชอบหวานอย่าสั่งตำไทย เออ อ่ะ ตามนี้ กินจะเสร็จแล้วค่ะทุกคน จริงๆวันนี้เรามากินข้าวคุณพ่อคุณแม่ด้วย เดี๋ยวไปถามกันว่าเขาชอบเมนูไหนของร้านนี้ที่สุดนะ ไปถามกัน คุณพ่อคุณแม่ชอบเมนูไหนที่สุดคะ
อ่ะคุณแม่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 ชอบอันนี้ค่ะชอบต้มเนื้อต้มเนื้อเนี่ยเนื้อเขาเต็มเต็มเลยค่ะเนื้อมีเอ็นด้วยอร่อยอร่อยมากรสชาติก็สุดยอดค่ะทั้งเค็มเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดลงตัวชอบมากเดี๋ยวต้องซื้อกลับบ้านอีกอร่อยค่ะนิยมชมชอบจริงๆ
คุณพ่อชอบเมนูไหนไหนถามคุณพ่อบ้าง
ครับผมก็ชอบลาบเนื้อครับลาบเนื้อที่นี่ ไม่เผ็ดเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปนะครับแล้วก็มี มีเอ่อผักชีริ้วกับหอมกระด้งให้กินด้วย แซ่บครับ
ลาบเนื้ออร่อยจริงทุกคนเพราะว่าหมดแล้วนะไม่มีให้ถ่ายแล้วนะย้อนกลับไปดูต้นคลิปว่าลาบเนื้อหน้าตาเป็นยังไงอ่ะร้านนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันร้านหน้าร้านถัดไปเนาะไปเจอกันร้านหน้าค่ะ ทุกคนถึงร้านที่สองแล้วค่ะกับ Michelin Bib Gourmand นะคะเมื่อเมื่อกี้พาไปกินอาหารเที่ยงแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนจะมื้อเย็นเราก็ต้องมีแบบขนมกรุบกริบนี่ได้มาแล้วก็คือสามารถเลือกใส่แบบถุงกลับบ้านหรือว่าใส่แบบถ้วยกินในรถได้เลยก็ได้นะนี่ทุกคนแนะนำก่อนที่นี่เรียกว่าขนมโอชินขนมโอชินอ่ะมันอาจจะแบบทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันคล้ายๆขนมแป้งทอดที่ไว้ไหว้เจ้าของชาวจีนใช่ไหมแต่ทรายจะบอกว่ามันอ่ะอาจจะแค่หน้าตาใกล้เคียงนะแต่ว่ามันไม่เหมือนทุกคนเดี๋ยวบิให้ดูคืออ่ะดูก่อนเลยก็ได้มันอ่ะจะคล้ายๆแบบ คล้าย ทุกคนจะรู้สึกว่ามันคล้ายๆแป้งแป้งแบบกะหรี่ปั๊บใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าแป้งมันอะอร่อยมากแล้วแป้งมันคือไม่อมน้ำมันเลยนี่บิให้ดูมีสองแบบนะก็คือเป็นไส้เค็มกับไส้หวานชะดา นี่ นี่ เออไส้เค็มราคาชิ้นละสิบห้าบาทแต่ทุกคนสังเกตนะคือแป้งมันอะไม่อมน้ำมันเลยแล้วก็แบบทอดกรอบๆร้อนๆไส้ในนี้ก็จะเป็นแบบวุ้นไส้เอยเห็ดเอยอะไรผัดอย่างนี้นะก็คือ กินแล้วเดี๋ยวจะกินแล้วเดี๋ยวนะขอฉีกออกมาก่อนนะ ฉีกออกมาก่อนนะนี่ อร่อยมากอะเพราะว่า อืมไส้มันหอมมากแบบผัดมาหอมมากแล้วก็แป้งก็กรอบไม่อมน้ำมันกินรวมกันก็คือแบบ อร่อยมากอะ เอาไว้จิ้มตอนกลางวันเป็นขนมยามบ่ายอร่อยมาก อีกไส้หนึ่งที่ไซชอบคือไส้ถั่วเหลืองบีให้ดูเหมือนกัน นี่ นะให้ดู ข้างในจะเป็นไส้ถั่วเหลืองนี่ ก็คือแล้วแต่วันเลยอยากให้ติดตามเพจเขาเพราะว่าไส้หวานอ่ะเขาว่าทำไม่เหมือนกันในแต่ละวัน บางวันเขาก็จะทำไส้ข้าวโพดไส้ถั่วแดงไส้ถั่วเหลืองอะไรเงี้ยวันนี้เป็นถั่วเหลืองกับข้าวโพดแต่ว่าเราไม่ได้ชอบกินข้าวโพดนะก็อื่นก็คือแล้วแต่เลยอันเนี้ยชอบกินไส้ถั่วเหลืองก็เลยซื้อมา ไส้หวานสองชิ้นสิบห้าบาท วันนี้เราก็เลยสั่งเป็นเค็มหนึ่งแล้วก็ไส้หวานสอง อร่อยอร่อยอืมเอาน้องหมามานั่งเล่นกินได้ก็คือใส่ถ้วยนั่งกินหน้าร้านเขาเลย ขายดีนะเพราะว่า เขาเริ่มขายตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมง ถ้าเกิดตอนช่วงที่คนเยอะต้องมาเอาคิวก่อนนะถึงคิวแล้วค่อยสั่งสั่งเสร็จแล้วก็รอเขาทอดเพราะเขาทอดใหม่ๆทอดเสร็จแล้วค่อยได้กินเออ ไม่ทอดทิ้งไว้เพราะว่าไม่ร้อนเดี๋ยวไม่อร่อย แต่ว่าเราอ่ะเคยซื้อกลับบ้านโลภไงอยู่กรุงเทพใช่ไหมซื้อกลับบ้านไปปุ๊บแล้วก็เอาไปอุ่นก็คือยังกินได้อยู่นะก็คืออุ่นแล้วก็คืออร่อยเหมือนเดิม ชาโคยังอยากชิมเลยใช่ไหม เด็กๆกินไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเอากลับบ้านไปให้ บวนโคกิน เนาะเด็กๆกินขนมไม่ได้นะให้ดูเฉยๆเดี๋ยวมาเอา beef jerky ให้เด็กๆกิน อ่ะไปเจอกันที่ร้านอาหารเย็นได้ก็คือกินทั้งวันนะ Michelin Bib ถ้าเกิด list ยาวกว่านี้ก็คือต้องสองคลิปแล้วนะไปค่ะไปเจอกันที่ร้านอาหารเย็น ถึงร้านอาหารที่จะกินมื้อเย็นกันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบ้านแป้งหอมค่ะร้านบ้านแป้งหอมเนี่ยอยู่ที่ริมถนนมิตรภาพเลยถ้าเกิดว่าเราขับรถจากกรุงเทพมาแล้วก็แบบเข้าเมืองตัวเมืองโคราชอะก็คือจะเห็นร้านเนี้ยอยู่ที่ริมถนนเลยเป็นร้านมิชลินที่เขาแบบได้ใหม่สำหรับปีนี้เลยเนาะเป็นร้านใหม่ที่แบบเพิ่งเข้าเอ่อ ได้รับรางวัลแบบ Bib Gourmand ก็เดี๋ยวลองดูจริงๆอ่ะเปิดดูเมนูคร่าวๆแล้วคือเมนูอาหารเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆดูก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้สั่งอะไรบ้างเนาะอ่ะเหมือนเดิม <laughs> ซีรีส์หมาเข้าได้มาพร้อมกับความทุกข์ทรมานของเด็กๆที่กินอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็พก beef jerky มาด้วยค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆกินขนมระหว่างที่เราสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวอาหารมาถ่ายให้ดูอีกทีจ้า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 ขอมาถ่ายให้เสร็จแล้วสั่งอาหารแล้วให้เด็กๆนะโอเคค่ะไปให้ขนมเด็กๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวถ่ายอาหารให้ดูกันค่ะไปกัน High five good boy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  งั้ม อ๋อเสริมนิดนึงได้ป่ะลืมเมื่อกี้จริงๆแล้วอ่ะมีหมาแบบมีหมามีหมาเจ้าของพื้นที่เนาะตัวใหญ่อยู่เหมือนกันก็ใส่รถเข็นมาดีที่สุดนะคะแบบแนะนำเลยเพราะว่ามันนั่งอยู่ที่เก้าอี้เอ้ยนั่งอยู่ที่เก้าอี้อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดตกลงไปแล้วแบบไปทะเลาะกับหมาเจ้าถิ่นนะก็คือไม่โอเคเนาะนั่งอยู่ในรถเข็นแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยดีกว่าค่ะอ่ะอ่ะอ่ะไปสั่งอาหารแล้วแล้วเดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีโอเคค่ะโอเคครับทุกคน อาหารมาครบแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวบอกชื่อเมนูทีละอย่างเนาะแล้วเดี๋ยวอธิบายรสชาติให้ฟังเรามีแกงคั่วหอยขมมีไก่บ้านทอดเกลือมีปลาดุกผัดเผ็ดใบกะเพรากรอบมีน้ำพริกหมูสับผักสดแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นปลาทับทิมผัดฉ่าค่ะทุกคนให้ดูเมนูทีละอันแล้วแบบอธิบายไปเนาะก็คืออย่างแกงคั่วหอยขมอะเรารู้สึกว่า เขาอะทำรสแกงได้นวลมากรสแกงกะทิมันคือนวลมากแล้วก็มีกลิ่นหอมของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกระชายใช่ไหมเออกระชายแล้วก็แบบเครื่องเทศคือหอมมากเอาเป็นว่าเมนูที่ใส่เครื่องเทศพวกกระชายพวกใบมะกรูดพวกแบบพริกพริกไทยสดทั้งหลายอะก็คือพวกผัดฉ่าผัดเผ็ด คือทำได้ดีมากคือ เอาจริงๆที่เขาขึ้นป้ายว่าแบบอาหารไทยรสจัดอะก็คือตรงตามนั้นเลยคือเข้าใจได้เลยว่าเออทำไมถึงกล้าขึ้นแบบนี้เพราะว่าเป็นรสจัดจริงๆรสจัดอะไม่ใช่แบบรสเผ็ดนะมันคือความแบบกลมความนวลของอาหารที่แบบว่าทั้งเผ็ดทั้งหอมเครื่องเทศทั้งเค็มทั้งหวานคือแบบมันรสชาติมันนวลมากจริงๆและอีกอันหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนดูนะคือน้ำพริกคือทรายอะเป็นคนไม่กินกะปิไม่กินกะปิไม่กินแบบเหมือนของที่มันแบบว่าตำอยู่ในน้ำพริกที่มันจะเป็นแปลกๆนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยเขามีน้ำพริกหมูทรายรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ไม่กินกะปิแบบทรายมากเป็นน้ำพริกหมูแล้วก็แบบ รสชาติมันจะมีความแบบนวลๆมะเขือเทศมะเขือเทศนิดนึงแล้วก็จะเป็นเหมือนหมูสับข้างในแล้วก็จิ้มกับผักสดแล้วผักสดที่นี่ทุกคนผักจิ้มน้ำพริกคือผักคอสอะเออเรารู้สึกว่าเขาอะสามารถแบบ blend ผักที่แบบอาจจะไม่ใช่ผักไทยแท้กับน้ำจิ้มแบบแบบเอ่อน้ำพริกแบบไทยได้ดีอะเอออร่อยมากอะอันนี้ไม่นับครับชาโคอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่ใช่เมนูของร้านเดี๋ยวมาม่าหยิบให้เออเอาเป็นว่าอร่อยดีแล้วเรารู้สึกว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้สั่งเยอะเพราะว่าเรากินมาทั้งวันใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าแม้กระทั่งไอ้ห้าอย่างเนี่ยที่เราสั่งมาเรารู้สึกว่ามันอร่อยเพราะฉะนั้นเมนูอื่นๆอ่ะพวกแบบผัดเผ็ดผัดฉ่าอื่นๆอ่ะต้องอร่อยแน่เลยคือเมนูหนามากไว้คราวหน้าถ้าเกิดว่าเราได้มาชิมอีกนะแล้วเดี๋ยวจะมาแบบเออมา add ในคอมเมนต์ว่าเมนูนั้นก็อร่อยเมนูนี้ก็อร่อยหรือถ้าใครได้มาร้านนี้นะก็มาช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าไอเมนูไหนอร่อยบ้างมา recommend กันได้ไปกินต่อแล้วนะแล้วก็เอาไปให้ขนมลูกด้วยอ่ะเดี๋ยวเจอกันตอนปิดคลิปจ้า เมนูของโคดี้คืออะไรคะ เนื้อวัวอบแห้งยี่ห้อ Boo and Co ค่ะ <laughs> โคดี้เหรอของโคดี้ใช่ไหมอ่ะให้โคดี้ทั้งชิ้นเลย ให้โคดี้ทั้งชิ้นเลย อ้าวพี่บูแย่งไปแล้ว เอาทำไงเนี่ยพี่บูแย่งไปแล้ว ให้โคดี้ชิ้นใหม่ว้าว งำงำกูบอยอ่ะให้เด็กๆไปกินขนมแล้วค่ะ กินอิ่มแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้ลืมบอกราคาอาหารเนาะบอกราคาอาหารก่อนเลยข้าวสวยจานละยี่สิบบาทไก่บ้านทอดเกลือจานละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแกงคั่วหอยขมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทผัดฉ่าปลาทับทิมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทผัดเผ็ดปลาดุกกะเพรากรอบหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะแล้วก็น้ำพริกหมูผักสดหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันมื้อนี้เนาะรวมน้ำด้วยก็คือเก้าร้อยสิบห้าบาทคุ้มค่ามากๆเลยทุกคนรู้สึกว่าโอ้เป็น Michelin Bib Gourmand ที่แบบว่าสามร้านวันนี้ก็คือทั้งสามร้านรู้สึกว่าอร่อยมากแล้วก็แบบเป็นสามร้านที่แบบว่ากินได้ครบในหนึ่งวันโดยที่แบบอาหารประเภทอาหารไม่ซ้ำกันตามไปกินได้ใครชอบกินลาบเนาะไปกินลาบสมผิดได้เปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นเหมือนกันอ๋อแต่ว่าอาจจะไม่ทันมื้อเย็นเนาะเพราะว่าเขาอะค่อนข้างปิดเร็วเขาปิดก่อนห้าโมงเนาะส่วนขนมโอชินเปิดบ่ายสามถึงสามทุ่มไปก่อนก็ได้ก่อนเพราะว่าดึกๆคนจะเยอะเนาะไปจังหวะดีๆจะได้ไม่ต้องรอคิวส่วนร้านนี้ก็คือเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเหมือนกันอันนี้ก็คือกินได้ทั้งเที่ยงทั้งเย็นอาหารอร่อยมากเรามั่นใจว่าเดี๋ยวเราจะได้กลับมาชิมเมนูอื่นๆอีกก็ไปดูกันมีน้องแมวด้วยค่ะ มีน้องแมวด้วยไม่ได้ห้ามเห่าแมวอ่ะไปละก่อนที่แบบชาบูชาโคจะแบบว่ายกพวกตีน้องแมวที่ร้านนี้นะคะก็ฝากความรักถึงเด็กๆที่บ้านทุกคนด้วยนะคะคลิปหน้าไปกินอะไรกันฝากติดตามด้วยไปละค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายชาโคบ๊ายบายก่อนเร็วแล้วได้กิน beef jerky บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ beef jerky beef jerky บ๊ายบาย